ท่านผู้ชมครับ วันนี้ เราจะมาดูวิธีการย้ายต้นกระท่อมนะครับ จากถาดเพาะเนี่ยไปสู่ถุงเพาะชำอีกครั้งนึงนะครับ มาดูต้นกระท่อมก้านแดงด้วยกันนะครับ เพื่อนให้มาอีกแล้วนะครับ ถาดนี้นะครับ นี่เป็นกระท่อมพันธุ์ก้านแดงที่กำลังสวยนะครับ อายุในถาดนี้ก็อยู่ที่ สี่สิบ วันนะครับ อยู่ที่ สี่สิบ วันนะครับ ใบเขาก็เริ่มสวยรากก็เดินดีนะครับเราจำเป็นต้องย้ายให้เขาเพื่อจะให้เขาได้ไปเติบโตต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมนะครับ เรามาดูวิธีการปรุงดินก่อนนะครับ นี่คือวิธีการปรุงดินของเราซึ่งผมเรียกว่าดินเจ็กท้อนะครับ สัดส่วนเนี่ยย่อมาให้เห็นนะครับ ก็คือดินสองส่วนนะครับ นี่คือ แกลบ เผาแล้วนะครับ หรือแกลบดำนะครับหนึ่งส่วนนะครับ นี่คือขุยมะพร้าวนะครับ เราแช่น้ำและเอาสารเทนนินออกแล้ว แล้วก็ร่อนแล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นขุยจริงๆนะครับ และก็นี่คือเคล็ดลับของสวนเรานะครับ เป็นมูลนกนางแอ่นนะครับ หรือว่ามูลนกแอ่นนะครับ สั้นๆนะครับ ที่เราได้ทำกระบวนการหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ มาดูวิธี ปรุงดินด้วยกันครับ มาชมวิธีการปรุงดินด้วยกันนะครับ ตามด้วยขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ตามด้วยมูลนกแอ่นนะครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อเรากวนกัน ได้คลุกเคล้ากันได้เต็มที่แล้วนะครับนี่คือเป็นความร่วนซุยนะครับเพื่อจะให้รากของเขาเดินดีนะครับ เราก็กระบวนการขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะนำไป ใส่ถุงแล้วก็นำต้นกล้าลงนะครับ ท่านผู้ชมครับเรารดน้ำ ใส่ต้นกล้าก่อนนะครับให้เขามีความชุ่มชื่นนะครับ รดน้ำเพิ่มเติมอยู่ที่ดินเราปรุงนิดหน่อยนะครับ นำดินที่ปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับที่มีความร่วนซุยอย่างเดียวเนี่ยก็ใส่ถุงเพาะนะครับ นำต้นกล้านะครับ มาใส่ในถุงเพาะนะครับ หลังจากนั้นก็รดน้ำตามนะครับ ท่านผู้ชมครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ พอแยกออกมาแต่ละต้นก็จะสวยงามดีนะครับ เป็นต้นสุดท้ายของถาดนี้แล้วนะครับ ครับนี่คือผลงานจากในถาดนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับสำหรับกระท่อมก้านแดงชุดนี้เนี่ย เรา ก็จะบำรุงเขาเพิ่มเติมด้วยตัวนี้นะครับคือน้ำหมักชีวภาพมูลนกแอ่นนะครับ ซึ่งเราเพิ่งหมักและก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ เราจะดูแลเขาอย่างดีนะครับ แล้วมาติดตามกันนะครับว่าเขาจะเติบโตได้ดีแค่ไหนอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะนำเสนอสิ่งดีๆต่อไป สวัสดีครับ